อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สาธุ ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนที่เข้ามา รับชมในเช้าวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นวันพระ ครูบาอาจารย์ที่วัด ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานางเลียนัง หลวงพ่อก็จะให้หยุด สอบอารมณ์วันพระ ก็เลย นึกถึงญาติโยมว่าไม่ได้ ไลน์มาหลายวันแล้วแต่ก็ ส่งธรรมะให้ฟังทุกคืนนะ สดจากครูบาอาจารย์ที่สอนประจำบ้างแล้วก็ จากหลวงพ่อเป็นหลัก ก็ให้ธรรมะเป็นทานทุกวัน จริงๆแล้วนะฟังธรรมะตอนเย็นก็จะมีหลายหลายวัด ที่ไลฟ์สดกันอยู่ อย่างวัดพระทันตาอาสภารามอย่างเงี้ยท่านก็ไลฟ์สด ตั้งแต่ 6:15 นะโดยประมาณเนาะ เป็นต้นไปประมาณ1 ชั่วโมง นี่ญาติโยมทั้งหลายก็ติดตามกันได้ของอาจารย์นี่ก็จะประมาณ ทุ่มครึ่งโดยประมาณเนาะ เพราะบางครั้งก็ขึ้นศาลาใหญ่ ให้ศีลให้โอวาท แต่ไม่ได้ไลฟ์สดต่อไปก็จะดูก่อนว่าจะไลฟ์สดหรือเปล่า ประมาณ15 นาที ให้สติแก่ โยคีทั้งหลายที่กำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่ นะตอนนี้ก็มีเกือบจะ100เลยนะคอร์สนี้ คอร์สในพรรษาก็115แล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่อีก ทุกวันที่1กับวันที่16นะโยคีจะเปลี่ยนกันฉะนั้นญาติโยมก็ต้องถ้าที่เคยเข้าแล้วก็ลองติดต่อดูว่ามีที่ว่างหรือเปล่านะ ตอนนี้ถือว่าอุตุสบายนะโยมเนาะ อากาศดี นะฝนตกตลอดแต่ไม่ตกหนักนะตกเบาๆนะอากาศชุ่มชื่นวันนี้ก็ยังมืดๆอยู่ ก็เมื่อเช้านี้ก็ทำกิจเหมือนเดิมนะ วันนี้ลงศาลาเร็วกว่าเก่า ปกติลงปฏิบัติธรรมศาลาตอนเช้าก็ตี 5โดยประมาณก่อนตี 5นิดหน่อย วันนี้ตี 4:30เพราะว่าถือว่าเป็นวันพระ วันพระก็ทำอะไรให้ดีกว่าเก่าให้มากกว่าเก่า อาจารย์ก็บอกให้โยคีทุกคนให้กระเตื้องขึ้นอย่างวันพระเนี่ยบางทีมาช้าเราก็มาเร็วขึ้น นะหรือว่ากลับห้องน้อยลงอย่างนี้เป็นต้น บางท่านมีความเพียรก็จะทำได้ แต่ใครไม่มีความเพียรก็ยังรู้สึกว่าจะยังเหมือนเดิมอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า ศรัทธาก็ดีวิริยะก็ดีสติก็ดีของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ญาติโยมก็ทำบุญกันมาอยู่เรื่อยๆนะค่าข้าวน้ำข้าวปลาอาหารบางคนก็มาถวายกับหลวงพ่อโดยตรง บางคนก็โอนเข้ามาทุกวันพระวันนี้เราก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญให้นะ ใครที่อยากจะทำบุญวันพระ นะไม่รู้จะไปที่ไหนนะก็โอนปัจจัยมาทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเรียนนำนะบัญชีก็อยู่ใน อย่างที่รู้กันเนาะเพราะว่า อาจารย์จะบอก เฉพาะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหารู้บัญชีอยู่แล้วบัญชีของศูนย์ปฏิบัติธรรมตาเนงและนางก็โอนและแจ้งให้ทราบด้วยก็จะดีเนาะเพราะหลวงพ่อท่านจะอ่านอยู่ ท่านจะได้รับทราบแล้วก็อนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ลูกหาที่ทำด้วย วัดอื่นก็ทำด้วยนะวัดหลายๆวัดวัดพระรันตะก็ดีวัดวิปัสสนาติกวนารามก็ดีวัดไหนก็แล้วแต่ที่เราอยู่ใกล้ที่เราศรัทธา แล้วก็วัดนั้นก็ทำประโยชน์นะให้กับประชาชนทั่วไป อย่างจัดคอร์สกรรมฐานเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ ทำให้คนมีสติ มีสมาธิมีปัญญา มีทุกข์ก็จะระงับได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติทางนี้มันก็ยากอยู่นะญาติโยมทั้งหลายนะอันนั้นรู้บางคนรู้วิธีแล้วนะไม่ได้มาก็จริง แต่ก็ให้ทำอยู่ที่บ้านทำได้นะ เดินนั่งอย่างวันพระเนี่ย ญาติโยมที่ไม่ได้ทำงาน นะก็ปฏิบัติทำให้พิเศษขึ้นนะอาจจะไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนพุทธังสนังคัจฉามิธัมมังสังฆัง อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน หรือว่าใครมีความเพียรมากนะอยากจะให้สวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยนะก็จะดี การสวดธรรมจักรนี่ก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการสาธยายพุทธวจนะ ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นวันพระก็ดีนะหรือว่าวันหยุด อาจารย์ก็เคยบอกเราว่าทำวันหยุดให้เป็นวันพระ เสาร์อาทิตย์คราวที่แล้วเนี่ยญาติโยมทั้งหลายหลายคนก็ได้แนวคิดตรงนี้ว่าท่านอาจารย์พูดเข้าท่านะ บางทีเราก็บอกว่ามาวันหยุดก็ไม่ตรงวันพระ ทำความดีทำได้ทุกเมื่อนะโยมเนาะ ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็นทำได้ทุกเมื่อกรรมฐานก็เหมือนกันหลวงพ่อท่านก็จะให้เลยว่ากรรมฐานอยู่ที่การกำหนดกายใจเราอยู่ที่ไหนกรรมฐานก็อยู่ที่นั่น มันอยู่ที่เราทำไม่ทำแค่นั้นเองนะจะลุกขึ้นเดินจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าอยู่ที่บ้านนะไม่ต้องมากหรอกระลึกได้ตอนไหนกำหนดตอนนั้นนะเดินไปไหนมาไหนก็ซ้ายขวาซ้ายขวา นะมีสติรู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ไอ้เราที่เดินเนี่ยไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรานะ เป็นรูปกับนามที่เดินเขาเรียกว่ารูปเดิน นามเป็นตัวรู้ นะมีความรู้สึกอย่างนี้ไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะสักกายทิฏฐิความรู้สึกว่าเป็นเรามันก็จะน้อยลงน้อยลง แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของสติ หรือว่าต้นจิตนั่นเอง พอจะลุกก็อยากลุกหนอให้รู้ว่านามเป็นเหตุรูปเป็นผลนามเป็นเหตุให้เกิดการลุก พอใจคิดจะลุกเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีลมตัวหนึ่งเขาเรียกจิตตชวายโยลมที่เกิดจากจิต ก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวนี่ท่านเรียกว่าวิญญัตติรูปไปท่าทางต่างๆดังนั้นทุกอย่างการเคลื่อนไหวนี่เกิดจากจิตทั้งหมด การเข้าใจอย่างนี้เป็นการเข้าใจที่ถูกต้องนะปกติเราจะคิดว่าเราเดินแต่จริงๆมันนามสั่งแล้วก็รูปเดินในนั้นไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้ก็เจริญได้ทั้งหมดเนาะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย พิจารณาตามอย่างนี้ก็ยังดีนะ ฉะนั้นฝากไว้เลยนะวันนี้ญาติโยมที่ไม่ได้ไปทำงานทำอะไรเป็นพิเศษขึ้นมาไหมนะมีอะไรพิเศษขึ้นมาก็ บอกกันได้นะ ในกลุ่มไลน์ อย่าไปบอกแต่ว่าไปทำทานอย่างเดียวนะอยากจะให้บอกในเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือว่าการสวดมนต์ก็ได้นะแจ้งลงในนั้น ส่วนหนึ่งก็เขาจะบอกแต่บอกว่าวันนี้ไปทำบุญตรงนั้นไปทำบุญตรงนี้ จริงๆแล้ววันนี้นะได้สมาทานศีล8นะยกตัวอย่างเนาะ วันนี้ได้สวดมนต์ได้ไหว้พระบทนั้นบทนี้นะอันนี้ก็บอกให้เรารับรู้ ครูบาอาจารย์ก็อนุโมทนาเพื่อนโยคีด้วยกันหรือเพื่อนในกลุ่ม ไลน์ด้วยกันก็จะเขาทำได้นี่นาเราก็ทำบ้างนะ ก็เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นได้นะญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้ต้องมีอะไรเป็นพิเศษเนาะอย่าไปอยู่เฉยๆนะวันๆเราก็ไม่ได้ไปทำงานนี่นะลูกหลานไปทำงานเราเฝ้าอยู่ที่บ้าน โอกาสดีมากเลย จัดการอะไรให้เรียบร้อยทำงานบ้านทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ดูเวลาช่วงเวลาไหนก็เราเช้าสายบ่ายเย็นได้ทั้งนั้น เพราะกรรมฐานไม่ขึ้นกับเวลาไม่ขึ้นกับสถานที่นะขึ้นอยู่ที่การกำหนด ถ้าโยมตั้งใจกำหนดเมื่อไหร่มันก็ได้เมื่อนั้นเลยนะดังนั้นวันนี้ฝากไว้เนาะสำหรับคนที่ไม่ไปบ้านไม่ไปทำงานคนที่ไปทำงานก็ไปทำงานตามปกตินะก็ใช้ชีวิตในการทำงาน นะนั่งรถนั่งเรือถ้าไม่ขับ นะก็กำหนดไปนะกายดูมีกายก็ชัดเจนดูกายเวทนาชัดเจนก็ดูเวทนา แม้แต่คนเจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่ที่บ้านนะโยมนะอย่าไปนอนอยู่เฉยๆเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นลำดับที่2ของสติปัฏฐาน4ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเอาตรงนั้นแหละให้จิตมันเกาะไม่ให้มันฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก ปวดก็ปวดเนาะปวดเนาะเจ็บก็เจ็บเนาะเจ็บเนาะ เห็นทุกข์ในกายนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไงทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปทุกข์เท่านั้นไม่มีทุกข์ไม่มีอย่างอื่น หรือว่านิจจขีลานังนี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าเราป่วยอยู่เป็นนิจ การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นของธรรมดายอมรับเลยนะบางคนไปไหนไม่ได้นอนอยู่กับบ้านนะลูกหลานก็หาเทปให้ท่านฟังเนาะ วิทยุธรรมะก็ดีเนี่ย ซื้อมา เดี๋ยวนี้ก็มีทั่วไปของที่นี่ก็มี นะวิทยุธรรมะเป็นเทปที่หลวงพ่อบรรยายทั้ง90เรื่อง ก็มีสวดมนต์มีอะไรโดยติดต่อมาได้นะเอาไปให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายฟังนะถ้าท่านชอบก็โอ้ดีบางคนดีนะ พอฟังเทศแล้วฟังวิทยุแล้วนะนอนหลับดีก็มีผมขึ้นมาเนี่ย ได้เทปหลวงพ่อแล้วนะก็เอาไปฟังฟังแล้วเมื่อก่อนนอนไม่หลับนะวันนี้หลับดีละก่อนจะนอนก็มาฟังทุกคืนทุกคืนนะ อันนี้คุณแม่จูเนาะแม่จูนี่ซื้อไปเยอะซื้อไปเป็น20เครื่องนะ เอาไปแจกเพื่อนๆกันนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะ รุ่นสว อายุ 60-70 ขึ้นไปละบางคนก็ดีมากๆเลย นอนติดเตียง ไม่รู้จะทำอะไรจิตมันก็ฟุ้งไปเลยโยม แต่พอเขาได้ฟังธรรมถ้าตรงกับสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติมาเขาเรียกของเก่า เขาก็จะปิ้งขึ้นมาเลยนะปิ้งก็จะไปวางได้ปรงได้กับสังขารหรือว่าร่างกายของเขาที่กำลังป่วยอยู่เนี่ยเขาก็จะวางได้เพราะหลวงพ่อเทศนี่มันไม่จำกัดเนาะสติปัฏฐานสี่นี่คุมหมดกายเวทนาจิตธรรม จิตไม่สบายจิตกลัวนะจิตเป็นห่วงว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงจะอยู่กับใคร หรือว่าลูกหลานต่อไปถ้าเราตายแล้วจะเป็นยังไงนะมันก็จะไม่มีความกังวลอย่างนั้นอยู่กับปัจจุบัน ถ้าคนเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยทุกข์มันน้อยโยมถ้าเราอยู่กับอนาคตเนี่ยทุกข์มันมาก ฉะนั้นก็ อย่าหาแต่อาหารทางกาย ให้กับปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ที่กำลังป่วยอยู่ให้อาหารทางใจให้ท่านด้วย นะเปิดเทปให้ท่านฟังแต่ต้องดูสีหน้าท่านด้วยนะ ถ้าท่านทำหน้ามึงทึ่งนะอันนั้นก็เปิดมากก็ไม่ค่อยได้นะ ก็คุยกันก่อนเนี่ยพ่อฟังนี้ที่อาจารย์องค์นี้พูดดีนะพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะเปิดให้ฟังบางทีก็เปิดสวดมนต์นะพ่อแม่พ่อสวดด้วยกันนะสวดตามกันไป ในบทสั้นๆเนี่ยนะสวดกันได้อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนอันนี้ก็เป็นบุญ ก็ทำให้เกิดสมาธินะ ดังนั้นเรามีพ่อมีแม่เนี่ยอย่าไปเลี้ยงแต่กายอย่างเดียวนะเลี้ยงตั้งจิตใจด้วยให้ท่านได้การตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ดีที่สุดนะพ่อแม่ไม่ให้ทานแนะนำให้ท่านให้ทานพาท่านไปให้ทาน พ่อแม่ไม่มีศีลนะพาท่านไปสมาทานศีลหรือแนะนำวิธีการหรือว่าโน้มน้าวจิตใจให้ท่านสมาทานศีลหรือว่าเราสมาทานกับท่านก็ได้เอาวันนี้วันพระ นะพ่อครับแม่ครับศีล8ไม่ได้ก็เอาศีล5ศีลตอนนี้สมาทานศีลกันนะแล้วก็ว่าไปนะแปลงด้วยจะดีเนาะ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าของดเว้นจากการลักของทรัพย์ของคนอื่นข้าพเจ้าของดเว้นจากการผิดลูกเมียคนอื่นข้าพเจ้าของดเว้นจากการพูดคำเท็จ ข้าพเจ้าของดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยนะแนะนำมาบอกให้ไม่ต้องบอกว่าเราสอนเนาะ บอกว่าหลวงพ่อประจักษ์สอนนะว่าให้รักษาศีลห้าเพราะศีลเนี่ยจะทำให้เราไม่มีเวรมีภัยศีลนี่เป็นมหาทานเป็นต้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะพ่อแม่ที่ได้ทำตามท่านก็จะได้รับอานิสงส์ อานิสงส์ตรงนี้มันเป็นบุญนะโยมนะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุญเนี่ยพ่อแม่จะนำติดตัวไปได้ ทรัพย์สมบัติที่เราให้ก็อยู่แค่นี้แหละนะ บุญนำติดตัวเราไปได้นะปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินังนะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก ถ้าทำเนี้ยพ่อแม่ให้ทานบางทีเราใส่บาตรบางทีไปทำบุญที่อื่นหรือไปโอนเงินไปให้คนอื่น ไปให้วัดนั้นวัดนี้ก็เล่าให้พ่อแม่ฟัง หรือว่าบางทีก็ใส่ชื่อพ่อชื่อแม่ไปเลย พ่อชื่อนั้นแม่ชื่อนี้ทำบุญอาหารเท่านั้นเท่านี้แล้วก็เราก็ไปบอกแม่ว่าแม่พ่อ หนูทำบุญให้นะวันนี้นะทำบุญค่าอาหารวัดนั้นวัดนี้ท่านกำลังสอนกรรมฐานอยู่ท่านกำลังมีคอร์สอยู่พ่อแม่อนุโมทนานะบุญของพ่อของพ่อของแม่นะอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเลี้ยงทางใจนะบางทีเอาข้าวปลาอาหารที่ถูกใจนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรักษาใจคนแก่คนเฒ่าเนี่ยจิตใจมักจะโมโหง่ายโกรธง่าย ยิ่งไม่มีธรรมะไม่เคยฝึกปฏิบัติแล้วโอ้อะไรขัดข้องนิดหน่อยแค่ร่างกายของท่านขยับไม่ได้นี่ก็ลำบากละ ฉะนั้นถ้าคนยอมรับในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ป่วยแต่กายแต่ใจไม่ป่วยเนี่ยโอ้ฝึกให้ได้อย่างนั้นเอาธรรมะประเภทนี้ครูบาอาจารย์หลายรูปที่ท่านเทศนะ นั่นเราให้ท่านฟังท่านได้เข้าใจท่านก็จะวางได้เพราะว่าธรรมะเนี่ยฟังยากเหมือนกันนะสิ่งที่ฟังสิ่งที่เราได้โดยยากนั่นเองก็คือฟังพระสัทธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยว่าอย่างไรเนี่ย เราก็ เล่าให้ฟังก็ได้ถ้าเราอ่านมาแล้ว หรือว่าอ่านให้ท่านฟังเลยก็ได้อ่านเป็นใบนี่แหละแต่มันสั้นๆมันไม่ยาวหรอก อย่างคนที่ป่วยที่ไม่สบายเนี่ยส่วนมากพระพุทธเจ้าท่านก็จะให้เจริญสติปัฏฐานนี่แหละ นะกายเวทนาจิตธรรมฉะนั้นคนที่ไม่ได้เคยเจริญก็ต้องฝึกเจริญเนาะ จะมาเอาตอนที่เราเป็นแล้วเจริญมันไม่ทันหรอกโยม ต้องเอาตอนนี้ทำให้มันเป็นเดินให้เป็นนั่งให้เป็นทำอิบทย่อยให้เป็น หรือว่ากายเวทนาจิตธรรมนะทำให้เป็นสวดมนต์ก็สวดให้เป็นตอนนี้ จะไปสวดตอนที่เรานอนแอ่งแมงแล้วก็ให้ลูกหลานสวดให้ฟังไม่ได้เรื่องหรอกนะเราต้องทำเอง นะถ้าทำเองก็อัตตาหิอัตโนนาโถนะตนเองเป็นที่พึ่งของตนนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะทั้งที่อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านก็ทำกิจให้มากขึ้นวันนี้วันพระ ออกไปข้างนอกก็ต้องระวังรักษาใจให้ดีการเสพข่าวช่วงนี้นะมีทั้งคนเสียใจมีทั้งคนดีใจเป็นธรรมดาของโลกโยมเห็นไหม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมลาภยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขก็มีทุกข์ นะตอนนี้บางคนก็มีทุกข์ทุกข์เพราะคาดหวังมากไปคนนั้นจะเป็นคนนี้จะเป็น ตอนนี้ก็บางคนก็มีสุขเพราะได้ตามปรารถนามันก็เป็นอย่างนี้เองนั่นแหละโยมตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านเคยพูดละ เหตุปัจจัยมีมันก็ได้เหตุปัจจัยไม่มีมันก็ไม่ได้นั้นถ้าเราเข้าใจพวกนี้เราก็จะรักษาใจของเราได้ดี เป็นห่วงแต่จิตใจของประชาชนทั่วไปเนาะ ถ้าเราไหลไป ชอบได้รักได้แต่เราจะไม่หลง รู้จักตัวเองรู้จักเหตุรู้จักปัจจัย เหตุปัจจัยเขาไม่ให้นะคนที่เราชอบมันก็ไม่ได้ นะคนถึงจะดีมันก็ไม่ได้มันเหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมนะ แล้วก็ถ้าเหตุปัจจัยพร้อมเดี๋ยวเขาก็ได้นะอย่างคนที่ได้นั่นก็ เขาก็มีบุญของเขา เขาก็ได้ในสิ่งที่สมใจแต่สิ่งตรงนี้มันไม่เที่ยงไง ได้สิ่งใดมาแล้วสิ่งนั้นก็ไม่เที่ยง แล้วก็บางทีก็เป็นทุกข์ด้วยนะ ตอนที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ก็อยู่สบายสบายพอเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกขึ้นมาโอ้ยเรื่องนั้นมาเรื่องนี้มาสารพัดอย่างบางคนนอนไม่หลับ บางคนตานายกบางคนตาลึกเลย นั่นแหละโยม ทุกขลาภนะอย่าไปคิดว่าได้อะไรแล้วมันได้มันมีความสุขเสมอไปนะสุขตอนที่ได้หลังจากนั้นแล้วมันก็จะทุกข์ ยิ่งเราไปยึดมั่นถือมั่นจะรักษาไว้ให้ได้อำนาจตรงนี้ต้องอยู่กับเราตลอดยิ่งทุกข์ใหญ่ มีทั้งคนเกลียดคนรักนะคนเกลียดก็เยอะนะถ้าเราอยู่เฉยๆอย่างคนธรรมดาเนี่ยไม่มีใครมานั่งชี้หน้าด่าเราทุกวันทุกวันเนาะ แต่พอเป็นคนนั้นเป็นอันนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยบางคนด่าทำอะไรผิดน้อยก็ด่าทำไม่ถูกใจหน่อยก็ด่า นะคนไทยเรานี่ชอบด่าเหลือเกินเนาะดังนั้นอ่านอะไรเห็นดูอะไรฟังอะไรก็ต้องดูอันไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจอย่าไปฟังอันไหนดูแล้วไม่สบายใจอย่าไปดู คิดอะไรแล้วมันไม่สบายใจอย่าไปคิดอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราเนี่ยพองยุบมีดูพองยุบพองยุบไม่มีก็นั่งหนอถูกหนออ่านหนังสือธรรมะอะไรพวกนี้ให้อยู่กับตัวเอง อย่าไปมุ่งกับต้องรู้ตามทันกิเลสโอ้อันนี้โลภะเกิดกับเราแล้วนะอันนี้โทสะเกิดกับเราแล้วนะอันนี้ปฏิฆะเกิดกับเราแล้วนะ และอคติสี่ก็เหมือนกันนะ ชอบเพราะที่เราโกรธเขาเพราะอะไร นะเพราะรักเพราะชอบเพราะชังนั่นนี่อคติ ฉะนั้นต้องวางจิตให้เป็นกลางๆรักก็ไม่ได้โยม รักก็เป็นทุกข์ นะเกลียดก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นอุเบกขาเนี่ยดีที่สุดรู้ตามสภาพที่เป็นจริง ถ้ารักรู้แล้วก็ต้องวางรู้ว่ารักแล้วก็วางแต่ให้เข้าใจว่ารักตรงนี้มันไม่เที่ยงนะบางที วันนี้ดีสรรเสริญพรุ่งนี้ด่าอีก เราก็จะเห็นทั่วไปในข่าวสังคมต่างๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้รักษาใจของเราให้ดีถ้าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยจะรู้จักจิตของตัวเอง จิตของเราเป็นอุเบกขาจิตของเรามีโลภะจิตของเรามีโทสะมีอะไรก็ กำหนดเลยอย่าให้มันเผาใจเรา รักก็เผาใจนะฉะนั้นสิ่งที่ได้ชอบใจนะมันก็ไม่เที่ยงเนี่ยอย่างโลกธรรมแปดท่านบอกว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์ ฉะนั้นเราต้องรู้ให้ทันศึกษาธรรมะไว้ธรรมะที่ดีที่สุดก็คือกายของเรากายใจของเรานี่แหละ ที่หลวงพ่อเทศเรื่องปรมัตถตำรา ตำราทั้งหมดอยู่ในตัวของเรานี่แหละศึกษาในนี้แหละทุกข์ก็อยู่ในนี้สุขก็อยู่ในนี้คิดดีเป็นอย่างหนึ่งมีสุขคิดไม่ดีเป็นอีกอย่างหนึ่งก็มีทุกข์เห็นได้ชัดเจน อันนั้นเราก็จะเลือกแบบไหนล่ะนะ จะติด ชอบเขาหรือไม่ชอบเขาเนี่ยก็พิจารณาดูนะ แต่ให้จ้างตั้งเมตตาจิตไว้กับทุกๆคนนะโยมนะ ที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ย เอาละเราปรารถนาจะให้คนนั้นได้แต่มันไม่ได้ขอให้ตั้งเมตตาจิตขอให้ทุกท่านที่เป็นรัฐบาลที่จะมาต่อไปเนี้ยขอให้มีสติปัญญามีความสำนึก แล้วก็ทำงาน ทำหน้าที่ทุกคนมีความรู้เหมือนกันหมด แต่ว่าคุณธรรมนี่สำคัญมาก บางคนทำงานไม่เป็นหรอกนะมีเงินมีอะไรก็ได้มาอย่างนั้นเอง แต่ว่ามันก็สามารถดูแลได้คืออย่าให้มีการทุจริตงานต่างๆเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นการทุจริตนี่เยอะเลยมองเห็นปุ๊บ นะคนเขาเอามาแชร์มาอะไรกันนะก็มองเห็นบางทีไม่มีใบเสร็จแต่เราก็รู้ว่าอันนี้มันไม่ถูกไม่ต้อง นะฉะนั้นเราก็ต้องนะเข้าใจนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็เมื่อเขาได้แล้วก็ปรารถนานะจะให้เขา มีความสุขในการที่ได้ตำแหน่งนี้ นะกรุณามีอะไรช่วยได้ให้เราช่วยนะถึงจะเราไม่ชอบแต่ว่าถ้าเป็นของส่วนรวมเนี่ยเขาให้ขอความร่วมมืออะไรเราก็ให้ความร่วมมือนะไม่ใช่ว่าค้านไปตะบันเนี่ยนะอันไหนที่ดีเราก็ร่วมมือกันแต่ถึงจะไม่ชอบใจก็เป็นส่วนมาก ก็ต้องให้ความร่วมมือเขา มุทิตายินดีนะเมื่อเขาได้แล้วก็ยินดีนะยินดีกับคณะที่เขาได้นะจะได้มาด้วยวิธีไหนเราไม่พูดหรอกเนาะ